พ่อแม่ที่ไม่ได้เก่งภาษา และเวลาที่เราจะเริ่มต้นฝึกลูกๆ ไม่แปลเนี่ยทำยังไงให้ลูกเข้าใจ ข้อ หนึ่ง พูดและสบตาเขา ให้เขารู้ว่าเรากำลังพูดกับเขา ข้อที่ สอง ใช้ภาษาท่าทางไปด้วย เช่นถ้าเราจะบอกให้ลูกไปทานข้าว Let's have breakfast. Do you want to eat? Are you hungry? Do you want to sleep? Do you want to read a book? ภาษาท่าทางง่ายๆเหล่านี้เราจะสามารถเอามาใช้กับลูกๆได้ทันที แล้วก็ไม่ต้องไปแปล เด็กเขาจำเป็นภาษาเดียวไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาเขาเอาไปพูดก็จะพูดแบบนั้น เราพยายามฝึกพูดให้ดีที่สุด แล้วมีการซ้อมตัวเอง แล้วเราเอาไปใช้จริงกับลูก แน่นอนครั้งแรกครั้งที่สองมันอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ถ้าเรายังมุ่งมั่นแล้วทำต่อไปให้สม่ำเสมอ รับรองว่าวันหนึ่งตัวเราเองก็จะเห็นว่าเราไม่ชินกับการแปลแล้ว เพราะเราฝึกมาอย่างดี เริ่มต้นฝึกในวันนี้ไม่ใช่แค่ฝึกพูดภาษาอังกฤษเท่านั้น แต่ให้เราฝึกพูดภาษาอังกฤษแบบไม่ต้องแปลในขณะที่สอนลูกๆ